สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน คลิปนี้ก็เป็นการเปิดร้านขายอาหารไทยค่ะ วันนี้แอนก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆ ที่ถามว่าขายผัดไทยราคากล่องเท่าไหร่ในอเมริกา ถูกหรือแพงคะ และตอนนี้ก็มีลูกค้ามาสั่งเมนูผัดไทยไก่และข้าวผัดไก่ และนี่ก็เป็นหน้าตาของผัดไทยไก่และข้าวผัดค่ะ ก่อนที่แอนจะเสิร์ฟให้ลูกค้า แอนก็จะโรยด้วยผัก มีถั่วงอก มะนาวซีก และต้นหอมหั่น ซึ่งโดยปกติที่ไทยเราจะใช้กุยช่าย แต่ที่อเมริกาแอนก็จะมาประยุกต์ใช้เป็นต้นหอมหั่นค่ะ เพราะมีตลอดปี ส่วนกุยช่ายมีบ้างไม่มีบ้างค่ะ แอนก็เลยใช้ต้นหอมเพราะก็อร่อยเหมือนกันด้วยค่ะสำหรับเมนูผัดไทยนี้แอนก็จะมีพริกบดแล้วก็ถั่วลิสงบดให้กับลูกค้าด้วยค่ะ เผื่อท่านใดต้องการทานเผ็ดๆนะคะ ก็สามารถใส่ได้เลย โดยการใส่เองได้เลยค่ะ แล้วก็ยังมีถั่วลิสงบดอร่อยๆกรอบๆให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ส่วนราคาของผัดไทยกล่องนี้นะคะ แอนก็ขายในราคา 13.99 ดอลค่ะ เป็นเงินไทยก็ 476 บาทค่ะ ไม่แพงเลยใช่ไหมคะ ถ้าเทียบกับค่าครองชีพของอเมริกาค่ะ ต่อมาก็จะเป็นข้าวผัดค่ะ คนอเมริกาส่วนมากจะชอบกินเนื้ออกไก่ค่ะ และร้านแอนก็จะมีลูกค้าสั่งเมนูเนื้ออกไก่เยอะที่สุดเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาพูดถึงข้าวผัดไก่กันก่อนค่ะ ข้าวผัดไก่ร้านแอนก็จะมีแตงกวาวางไว้บนหน้า 2 ชิ้น และก็หน้าของข้าวผัดไก่ก็จะโรยด้วยต้นหอมหั่นค่ะ เพราะความสวยงามนะคะ และเมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็จะเสิร์ฟลูกค้าค่ะ สำหรับกล่องข้าวผัดไก่นะคะ แอนก็จะขายอยู่ที่ 13.99 เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเป็นเมนูไก่นะคะ ถ้าเป็นเมนูซีฟู้ดแอนก็จะบวกเพิ่ม 2 เหรียญค่ะ นั่นก็หมายความว่า ถ้าเป็นเมนูเกี่ยวกับกุ้งทุกเมนูก็จะราคาที่ 15.99 ดอลหรือเป็นเงินไทย 545 บาทค่ะ